สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่โกเฮงนะครับ อยู่เยื้องๆกับศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็นี่ครับ น่าทานมาก มีข้าวมันนะครับ แล้วก็ ไก่ชิ้นหนาๆอย่างนี้ครับ ไม่มีตีนนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็นอกจาก ข้าวมันไก่นะครับ ก็จะมีนี่ด้วยครับ เป็นหมูสะเต๊ะครับ ข้าวมันไก่โกเฮงครับ ร้านนี้หาไม่ยากนะครับ เดี๋ยวลองชิมเอาเป็นหมูสะเต๊ะก่อนแล้วกันครับ หมูสะเต๊ะเนื้อนุ่มมากครับ ข้าวหอมน้ำจิ้มอร่อยครับ ข้าวไม่มันมากนะครับ เป็นเม็ดสวยเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวลองจิ้มไก่ครับ อร่อยครับ ไก่เนื้อนุ่มนะครับ ถ้าเกิดผ่านมานะครับ จังหวัด เชียงใหม่นะครับ มีร้านข้าวมันไก่โกเฮง เยื้องๆกับศูนย์ราชการจังหวัดครับ ทางไปแม่ริมนะผมขาเข้าเชียงใหม่ครับ หาไม่ยากครับ ร้านอยู่ริมทางครับ มีป้ายอยู่ครับ